ใจเย็นๆเด้อพี่น้องจ้านี่เห็นเนาะจำได้บ่เห็ดที่เฮาจงไว้ แหละ งามไหมคะสวยงามไหมคะ งามขนาดเลย สวัสดีตอนเช้าๆจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเห็นหยังบ่คะนี่ เต็มเลยพ่อแม่พี่น้องหลังจากเมื่อวานที่พาแฟนมาเก็บ มาเก็บหน่อยนึงพอขับรถผ่านก็เลยไปจ่อเบิ่งว่าเพิ่นใหญ่ขนาดใดที่จงไว้ก็บ่ได้เลยเขามาเบิ่งมื้อนี้เลยเลยเขามาเบิ่ง กำลังงามพ่อแม่พี่น้องจ้าไปติดตามรับชมกันเลยจ้ะ นี่เห็ดนางรมที่เฮาจงไว้พ่อแม่พี่น้องจ้าเห็นบ่คะนี่ใหญ่ใหญ่พออันรุ่นนี้ละกำลังดีเอาไว้บ่ได้แล้วทากสิเล่นเนาะเอาไว้ไม่ได้แล้วปาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเพียเพีย เพียอุ้ยพี่นะพี่นะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเฮ้ยทากเล่นคักเล่นแน่อาดได้ทะเลาะก็ทากเบิ่งเบิ่งเห็ดเห็ด เบิ่งเห็ดมาดามพี่นะพี่นะเฮ้ย คุณนะเอ้ย เก็บก่อนถามกำลังเล่น เก็บเลยล่ะ ทากกำลังอรุณสกรรมเล่า เก็บเลยเก็บเลย อาดถากไหม อย่าเล่นอย่าเล่นเออเคลียร์เพิ่นออกก่อนขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องพุ่นนะ อุ้ยมันหลายมันงามค่ะกำลังออกไหม เห็ดกำลังออกค่ะเพื่ออุ้ย โอ้ยถากเบิ่งเบิ่งถากมันจงไว้บ่ได้แล้วแนวนี่เบิ่งติล่ะ เนี่ยหันบ่เก็บนี่เจ้าบ่ได้กินคักๆแหละพุ่นน่ะมึงแล้วนอนเล่นนอนกินเอ้ยไปไปอือไปกินทางใต้พุ่น ไต่ขึ้นมากินให้หยังทั้งเทิงนี่กัดเล่นเบิดเลย เออเจ้านี่พุ่นน่ะเบิ่งเพิ่นกัด จงไว้บ่ได้แล้วพี่น้องจ๋าทางนี้ มันสิ อือ ต้องมาเก็บแล้ว เขียนบอกเอ้ยสวยอันว่าให้มาเก็บเพิ่นก็เฮ็ดงานเนาะเพราะว่าแพทย์บ่ได้เฮ็ดงานแล้วได้จ้ะแพทย์หยุดแล้ว แพทย์อยู่ในช่วงอัน holiday แล้ว รอกลับไทย รอลูกสาว หยุดความจริงหยุดแล้วแต่ว่านี่มันก็โอ้ยมันก็น้อยโพดเนาะ จงไว้เพื่อเราได้กินนะ มันก็อันใดน้อยโพดเฮาก็เก็บบ่ได้แหละก็แบ่งปันกันไปเนาะ ตัวใดพอเก็บได้เฮาก็เก็บ เต็มอยู่เด้อพี่น้องใจเย็นๆเด้อ พี่น้องจ้านี่เห็นเนาะจำได้บ่เห็ดที่เฮาจงไว้ แหละ ส่วนเอื้อยเอื้อยก็บ่ได้มาเก็บนำพ่อแม่พี่น้องจ้า แต่ว่าสิจงไว้ให้เราอยู่จงไว้ให้เราอยู่อีกขอนหนึ่ง ให้เราเลิกงานแล้วให้เรามาเก็บ แบ่งกันจ้ะ แบ่งปันกันเก็บเนาะจ้ะเนาะ เป็นตับตับอยู่เจ้าเห็นบ่พี่น้องเนี่ย งามคักเนี่ย งามปานใดกะ บ่ได้เก็บงามปานนั้นดอกเพราะว่าทากเราเล่นแหม คุณอ่อนๆเลยแต่นี่เห็ดนี่อ่อนๆเลยจ้ะ อ่อนมาก จงไว้หลายบ่ได้พี่น้องจงจงไว้ให้มันใหญ่กว่านี้บ่ได้ ทากเล่นเบิดเลย มีแต่ห้อยแล้วเล่นเห็นบ่ อืมจะได้จังติดติดคักเลยพี่น้องจ้ะ ติดแห้ง ติดกับอันนี้มันเก็บยากในจักหน่อย เอามีดมาซอยเอาก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บตัวนี้ก่อนที่เพิ่นเก็บง่ายๆก่อนเนาะนี่ เก็บจังสีนี่ เก็บเลย อืม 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 อืมโอ้ยสุดยอดเลยจ้ะ เห็นบ่พี่น้อง เนี่ยสุดยอดเลย อืมคุณน่ะเพิ่นอยากเกิดคักคุณน่ะ ปีนี้ได้เก็บเห็ดอ่อนๆเลยเนาะ ความจริงมันก็สิจงมันจงไว้ท่านบ่ย่านทากเล่นเนี่ยมันจงไว้ได้เด้อพี่น้อง ทากแล้วเล่นมุนเบิดเลยเฮาสิบ่ได้กินน่ะนะ เรื่องของเรื่องนะ เฮาก็เลยต้องเก็บเนาะ เพียเฮ้ยงามขนาดเนาะพี่น้องเนาะเป็นตับๆอยู่ไหม แต่ว่าเก็บยากจักหน่อยหนึ่งเด้อเพราะว่ามันมันมันอยู่ติดกาบใหม่ เห็ดสวยๆเก็บบ่งามเลย มันติดคักพี่น้องมันมันเก็บยาก ถ้ามองจังสีมันก็เก็บงามได้อยู่แล้วเนี่ย งามสุดยอดพี่น้องพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตกึ่งออกเด้อเดี๋ยวสิปิดไว้ใหม่ เอาต้องเอาแล้วบ่เอาบ่ได้แล้ว ต้องเก็บแล้วจ้ะ ถ้าขึ้นมาเล่นหอดผีเลยเหรอ ปิดไปคือเก่าบัดโอ้ยอันเห็นเห็นตัวเห็นจอแพท <laughs> นี่ ค่อยๆเอาก่อน โอ้ยเอามีดก่อนเด้อ มีดเดี๋ยวเอามาบ่ล่ะ เอามีดแสะแสะเอานี่ไหม เออเออ ถ้าเอามีดแสะเอาได้งามอยู่พี่น้องเนี่ย มันติดเนาะ เออ โอเค อืม เฮ็ดงามๆอยากให้เอื้อยมาเก็บน้ำกันผู้หนึ่งเฮ็ดงาน ล่อล่อกันกับบ่ได้อีกเดี๋ยวบ่ได้เก็บทั้งเอื้อยทั้งน้อง <laughs> ทั้งย่านทาก พองกัน ทากกะหลินทากหลินแน่เห็นบ่เรากำลังไต่ขึ้นมาเต็มอยู่พี่น้อง ดอกน้อยๆที่แพทย์เหลือไว้น่ะก็ให้เพิ่นกินไปซะ เนาะ แบ่งกันอืมนี่ดอกน้อยๆแน่ๆเนี่ยเนี่ยให้เรากินไป นี่แม่พี่น้องเอาเลยบ่นี่แต่ว่า ทากแล้วก็เล่นคักแล้วเนาะเอาสักหน่อยนะ จะแม่นเราอยากเกิดค่ะ เนี่ยตุมุติมิอยู่เฮ้ย เฮ็ดอยากเกิดคักกันยังวะ สุดยอดอีหลีเพียเพียหมู่เจ้าเบิ่งโอ้ยแต่แม่นเจ้าเล่นของข่อยคักเนาะทากเอ้ย ขออนุญาตเลยพี่น้องเอ้ย อย่าว่ามาดามใจหลายเด้อเอามีดเคลียร์แล้วออก ขั้นแขว ทากมาเล่นเห็ดงามๆของเฮาเบิดน่ะแหม ความจริงนี่มันอดบ่ได้เด้อที่สิเคลียร์กาบไม้เนาะ เห็ดงามๆบ่ได้กินงาม มีแต่ห้อยทากเล่นเบิดเลยพุ่นนะ อื้อ อื้อพุ่นนะพี่นะพี่น้องถ้าเบิ่งเด้อเห็ดกำลังอ่อนๆงามๆเลยนี่รุ่นนี้ละแซ่บ รุ่นนี้แหละแกงแซ่บจ้ะ อื้อพุ่นนะเจ้าเบิ่งในกระตาแพทอ่อนๆเลยทั้งนั้นเลยค่ะ มีแต่เห็ดอ่อนๆเนาะ เอาเลยตัวนี้ก็เอา ก่อนที่เฮาสิบ่ได้เก็บ เบิ่งห้อยทากกินเล่นเบิดเลย โอ้โอ้โอ้อย่าหล่นเด้ออย่าหล่นเด้อ อย่าหล่นนะ ขึ้นมาเล่นฮอดพี่ได้ยันนี่ แล้วเราไต่ได้แล้วก็ไต่ไปทั่วแล้วเนาะ แล้วไต่ได้หายอดไม้พุ่นยอดไม้สูงขนาดใดก็ก็ไต่ขึ้นไปได้เด้อพี่น้อง ถาก แล้วก็ดึบขึ้นไปเลยงามงาม งามหลาย เอานี่ออกก่อนเอาเศษใหม่ โอ้เพีย อืม อืม โอ้งามงามพี่น้องจ้า สุดยอดความงามเลยจ้ะ คุณนะนี่เหรียญของข่อยเบิดเลยนะเจ้านะ ไปเบิ่งทางพุ่นกัน เหลืออีกก็จะได้ท่านเดี๋ยวเบิดนะคะ มันต้องเก็บแล้วมันจงไว้บ่ได้แล้วพี่น้อง มันจงไว้นี่บ่ได้กินนี่นี่ เนาะ ถ้าเบิ่งฟังนั่นเด้อที่แพท เห็นไว้มื้อนั้น โอ้ยเรากินจนเกลี้ยงจนกุ่นเบิดเลยไหม ถากอะ เอ้ย เพีย กำลังงามๆ จงไว้โอ้ยไปเบิ่งฟังนั่นไปเบิ่งฟังนั่น ไปเบิ่งฟังนี่นำกันจ้ะ เห็ดข่อยผักอุ้ยเราเล่นเบิดเลยพี่น้องจ้า ถากเล่นเบิดเลยเบิ่งติล่ะ โอ้โห เล่นเบิดเลยนี่ จงไว้บ่ได้แล้วนี่ต้องเก็บเนาะคุณน่ะ งามขนาดสีขาวงามคักมึง คู่แข่งกระถากแล้ว คุณนะ จงไหวบ่ได้อีหลีเลย มื้อนั้นมันก็น้อยโพดเนาะพี่น้องจ๋า น้อยโพดครั้งเขาก็เก็บบ่ได้แหล้ว เหลือดอกน้อยๆไว้ให้เรามาเล่มกิน แบ่งไว้ให้อยู่ดอกจ้าท่าจ้าคุณนะ งามคักพี่น้องเนาะ แบ่งไว้ให้อยู่เด้อ นี่นี่น้อยๆนี่เอา กินมากิน เล่นจนมุนจนพุ่นเบิดเลย ว่าสิจงไว้มาเก็บมือหนาบ่จงละล่ะ ว่าตะคองกับบ่อยู่นำ เดี๋ยวสวยกะ แต่ว่าสิได้มายามใด นี่ เพียเบิ่งเบิ่งโอ้ยให้เรากินไปตัวนั้น ตัวใดที่เพิ่นกินแล้วก็ให้เพิ่นกินไปเพียเอ้ยใครตัวเราบ่มาเอาขอนนี่ <laughs> เรามามาเอาเทิงๆเนาะ เพีย อุ้ย คุณน่ะให้เรากินไปซะ กินจนพุนหมดแล้ว กินจนพุนหมดเลย ก็ให้เขากินไปซะ โอ้ยเพียงามค่ะพี่น้องเดี๋ยวเด้อขออนุญาต ไล่ตาก็อย่าว่ากันเด้อจ้ะเด้อ พี่น้องเห็นบ่ เอ้ยงามบ่จ้ะงามบ่คะ สวยงามไหมคะสวยงามไหมคะ งามขนาดเลย ข้อยบ่เก็บไว้แล้วข้อยก็จะ ข้อยบ่จงแล้ว ซ้ำนี่ข้อยก็สิเก็บเลยเพราะว่าทากเล่นซะเหลือเกิน โอ้ยน่ะเนี่ย อืม ดอกนึง เดี๋ยวหล่นเก็บขึ้นมาก่อน ตัวนี้ไข่อยู่เราบ่ทันขึ้น เราบ่ทันขึ้นมาเล่นเนาะ เก็บเลย เก็บเลย โอ้ เดี๋ยว โอ้ โอ้งามขนาดเลย ถ้าจงไว้อีกจังมือหนึ่งเนี่ยก็สิใหญ่งามกว่านี้เด้ หันทากบ่เล่น <laughs> จงบ่ได้แล้วพี่น้องจ๋าต้องเก็บเนาะ แต่รุ่นนี้แหละกำลังแสบ รุ่นนี้แหละกำลังอร่อย มาเบิ่งเห็ดนำกะตามาดามเด้อบัดนี้เด้อ พี่นะพี่น้องเจ้าเห็นเห็ดข่อยบ่อืม งามขนาดเลยอ่อนๆมันนี่ มันนี่ได้กินเห็ดอ่อนเนาะ นี่ เหลือจากทากพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแย่งกันกับทากสีขาวขอนเดียวมีสองสี สีขาวกับสีนี่เนาะจ้ะเนาะเป็นไดพ่อแม่พี่น้องฟินบ่คะ สุดยอดความฟินเลยเนาะคุณนะเอ้ย ฟินกว่านี้ไม่มีอีกแล้วได้ดูเห็ดอ่อนๆสวยๆนี่ว้ายสุดยอดจ้ะสุดยอดงาม สุดยอดความงามเลยนะไป หาเบิ่งอีกจักหน่อยมันมีบ่ หาให้มันทั่วขอน โอ้ยคันคันพุ่นน่ะเห็นบ่ทากเขานอนกินอยู่พุ่นพุ่นน่ะทากแล้วแปะกินเลยนี่ก็ให้เรากินไปซะ เพิ่นแปะกินเลยกันยังวะ อือหือโอ้โห มีอีกบ่ย่างมันบ่ไหวเนาะ มองดูจ้าจ้า ทางนี้มีบ่ ก็อาจจะมีแหละแต่ว่าทากขึ้นเบิดกินเบิดแล้ว ทากเล่นเบิดแล้วเนาะ ทากเล่นหมดแล้ว นี่ <laughs> ทากเล่นเบิดแล้วไปคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋าขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ เห็ดเต็มจอเห็ดหล่นจอพุ่นนะงามขนาดเลยเนาะเฮ้ย สวยงามมากค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังใจให้ MADAM HED MUSHROOM กับ Enjoy Lifestyle in Denmark จ้ะสองพี่น้องเนาะจ้ะเนาะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห่งสุขผู้สุขคนจ้ะเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อรักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้ะบ๊ายบายนะคะคุณนะ เฮ้ยสุดยอดอีหลีพี่น้องงามคักเนาะ